หมูกระทะที่เวียดนามนะครับเนี่ยเซตผักเซตเนื้อมีกิมจิให้ด้วยทั้งหมดนี้ สองแสนห้าหมื่น ดอง อันนี้อยู่ที่กรุงฮานอยนะครับประเทศเวียดนามร้านอยู่ริมถนนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยให้ดูบรรยากาศเฮ้ยมีนี่กิมจิ
Kim chi?
อ๋อมีกิมจิด้วยเฮ้ยน้ำจิ้มน่ากินนะดาวนะ กาเมิน
เฮ้ยรอบนี้น้ำจิ้มมีสองช่อง
เฮ้ยน้ำจิ้มน่ากินมากเลยอะ
เฮ้ยเขามีเนยให้ด้วย
เฮ้ยอารมณ์แบบคล้ายๆแบบไอ้นี่ว่าเนื้อเออคล้ายๆย่างเนย
ย่างเนย เอ
ไปแล้ว
อ ว้าว
มา มาแล้ว
น่ากินมาก
อันนี้เป็นเซตเนื้อย่างนะครับ
ให้เราใส่เนยก่อน
แต่ลองใส่เนยเลยก่อน
มันมันหอนหรือยังใส่เนย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงใส่เลยก็ได้
บ้ามันหอนหน่อยๆก่อนโอ้ยมีพัดลมให้ด้วย
เออ เออ
จับเบิ้งหอนหรือยังลูกจับกระทะเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ย่างเนยค่ะทุกคน
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้เป็นเซตได้เยอะเลยเราอุ้ยได้เยอะนะเนี่ยสองร้อยเนี่ย
แล้วมีกิมจิให้ด้วยค่ะ
นี่ครับอันนี้สองแสนห้าหมื่นดองนะครับประมาณสองร้อยกว่าบาทสำหรับสองคนโอ้โหน่ากินมาก
นี่อุ้ยร้อนแล้วร้อนแล้ว
เตรียมตัวเลยเรา
สตรีทฟู้ดค่ะทุกคนกินอยู่ข้างถนนเลยได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงแตรรถนี่ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเรื่องปกติของที่นี่ค่ะ
เออ เดี๋ยวเรามาลองดีกว่าอื้อหือ
มันเดือดหรือยังหนูมันคือมีมีทะลุ
<laughs>
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่
โอ้ย
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
อืม
ย่างลงไปเลยนี่นี่ว้าวใส่เต็มกระทะเลยลูกนาทีนี้ไม่มี
เดี๋ยว เดี๋ยวกลัวจะพลิกไม่ทัน <laughs>
มีไส้กรอกด้วยนี่
เออ
อันนี้เนื้อเธอชอบ
เฮ้ยมีทุกอย่างเลยนะ
ใช่เขาให้ต้นหอมมากินยังไงเหรอมีอีหยังเหรอลูก
ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูอ่าเฮ้ยแต่
เสียงสวรรค์เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หอมหอมหอม
หอมเนยหอมเนย
หอมมากหอมมาก
นี่เนื้อน่าจะหอมอร่อย
นี่เขาหมักด้วยนะ
ใช่ใส่งาด้วย
เฮ้ย ถือว่าได้เยอะมากนะ
เออ
สองแสนห้าเนี่ยทุกคนเนี่ยทั้งโต๊ะนี้นะครับอ่าเนี่ยเซตผักเซตเนื้อแล้วก็นี่มีกิมจิให้ด้วยทั้งหมดนี้สองแสนห้าหมื่นดอง
เฮ้ยหอมเริ่มหอมแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยกระทะแบบนี้ก็ดีเนาะลุงเนาะกระทะใหญ่ดีค่ะทุกคน
เอ่อ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
จิ้ม
น้ำจิ้มของเขานะครับ
น้ำจิ้มเขานะคะก็จะมีสองแบบนะคะนี่อันนี้จะเป็นแบบน้ำจิ้มเกลือที่มีลูกปี๊ดด้วยนะคะแล้วก็มีพริกไทยมีพริกส่วนอันนี้น้ำจิ้มอะไรยังไม่ได้ชิมค่ะทุกคนเดี๋ยวมาชิมตอนกินกับเนื้อค่ะ
เอ่อ เออโอ้โห
เริ่มสุกแล้วลูก
ทุกคนว่าน้ำจิ้มเขาน่ากินไหมเออ
นี่หอมแล้วลูกเนี่ยเริ่มสุกแล้ว
มีใครเคยกินบ้างอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เอ่อมีใครเคยกินบ้างคะทุกคนมาฮานอันนี้ครั้งแรกเลยนะคะทุกคนที่เคยกินเนี่ย
เออ เดี๋ยวลองถามก่อนหน่อย Sorry, excuse me อ่าเวียดนาม เวียดนาม what is this?
เออ
อ่าเวียดนาม Your language, what is this?
Nướng
Nướng อ๋อ nướng nướng โอเค <laughs> Nướng nướng
เนื้อ Việt Nam nướng.
Nướng โอเค
เนื้อ
โอเค nướng Cảm ơn <laughs>
เนื้อเนื้อ Barbecue, barbecue là nướng.
อ๋อ โอเค
อ๋อ
โอเค Nướng nướng
เนื้อ เนื้อ
นี่นี่นี่
เนื้อ
ก็คือเป็นบาร์บีคิวนั่นเองอ่าที่คนที่เวียดนามเรียก nướng
เนื้อ
เออ นี่นี่อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ โอ้โห แล้วเนื้อ
สุกหรือยังเนี่ย
เนื้อเขาไม่ได้เป็นเนื้อแบบเปล่าๆนะ อันเนี้ยเขาหมักอะไรนะ พวกไอ้งาดำไอ้งาเนาะ หมักงาหมักอะไรมาด้วย
หมูกระทะค่ะทุกคนเนี่ยเป็นกระทะแบบนี้ค่ะไม่ในบ้านเราก็กระทะมีรูอันนี้ก็เป็นกระทะแบบนี้เลย
เออ นี่ เราต้องเอาผักลงหน่อยดาว
อุ้ยผัก
นี่ใส่ข้างๆ เราเห็นเขากินเนี่ยเห็นไหมเขาทำเขาใส่ผักข้างๆ เนี่ยผักเนี่ยไอเนี่ยเขามีผักนี่ให้ด้วยนะ ทุกคนอันนี้ผักอะไรกระเจี๊ยบเหรอกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ โอ้ยผักก็เอาไปฝั่งเธอก็ได้
อ่า แหมที่ผักบอกฝั่งลุงเลยนะ
รักผัว
รักเกิน เห็นไหมสีสันมันจะได้สดใสขึ้น
เขากินมะเขือเทศย่างเหรอลูก
อุ้ยเขาย่างมันเหมือนไอ้นี่ไงบาร์บีคิวอ่ะ
เหรอ
เออ อ่ะ
ได้แล้วเหรอเนาะลูก
อันนี้ผมใส่ผักลงไปด้วย ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาลองชิมดู
สุกแล้วนะ
อ่า นี่ครับ เดี๋ยวขอดูตอนจิ้มหน่อย โอ้ย นี่นี่
ดู
โอ้โห ดาว
ร้อนวิชามากอยากรู้รสชาติมากเลยน้ำจิ้มเป็นยังไง
<laughs>
อืม
เป็นยังไง
น้ำจิ้มบาร์บีคิวเลย
เหรอ
อร่อย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยผ่านผ่านผ่านร้านนี้
กินกับผักด้วย
เนี่ยเขามีกิมจิ มีอะไรให้ด้วย มีผัก มีกิมจิ มีมีเนื้อ
มันเป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิว ไม่ไม่ต้องไปไหม
Cảm ơn <laughs> Cảm ơn อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยเก้า
อุ้ยเก้าเลยเหรอ รู้งี้มากินตั้งนานแล้วอยู่หน้าโรงแรมเราเลยนะ
มันหอมเลย
นี่ นี่โรงแรมเราอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้เนี่ย
เนื้ออร่อย
อันนี้เดี๋ยวมาลองน้ำจิ้มดู โอ้โห
อร่อย โอ้ยลืมเป่า
<laughs>
หอมเลย
เออ
กินแบบนี้ค่ะ
เราจะมากินแบบเกาหลี
จิ้ม ก็ห่อ
อืมนี่
แล้วก็ใส่กิมจิ
แล้วก็ใส่กิมจิเข้าไป โอ้โห
กินแบบเกาหลีค่ะ
อืม
อร่อย
ดีไหม
อืม
ชอบเนอะความแบบเป็นสตรีทฟู้ดอะนั่งกินอยู่ข้างถนนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยโต๊ะที่เรานั่งก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยอยู่ข้างถนนตรงนี้เลย เนี่ยเขามีผักกระเจี๊ยบ มีเยอะแยะเลย
อร่อยลูก
เออ เดี๋ยวผมลองกินบ้าง
ผักตามกินกิมจิ
อืม อร่อยอันนี้วิธีกินแบบเกาหลี อื
โอ้
เฮ้ยชอบเลยอร่อยอร่อยได้เยอะนะไม่น้อยนะ
โอ้
อืมเยอะมาก เฮ้ย เราว่ามันดีเลยสามร้อยเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ยสองคนทุกคนช่วยกันคอมเมนต์หน่อยเนี่ย เนื้อขนาดนี้เนี่ยครับ แล้วก็บวกผัก เนี่ยแล้วก็บวกวันนี้ แล้วก็บวกกิมจิ สองแสนห้าหมื่นดองประมาณสามร้อยกว่าบาทกินได้สองคนทุกคนว่าถูกไหมหรือว่าราคาเป็นยังไงบ้างอืม
อร่อยด้วยค่ะทุกคน
เฮ้ย
ตอนดึกเขาไม่กินแบบ healthy แถวไม่ถึงนอนไม่หลับกินแล้วก็ออกกำลังกาย
<laughs> นอน
ยกขาปุ๊บนอนเลยค่ะ
<laughs>
ยกขาก้าวขึ้นเตียง
เฮ้ยชอบนะอร่อยมากเลย
นี่ที่รัก
นี่นี่ให้ดูให้ดู อ๋อ แล้วกิน อืม
ไอ้แค่ลองลองชิมอันนี้
อืม
เห็ดพันเบคอนมันจะหอม หอมเนย
เฮ้ยชอบเลยอร่อยมาก
อุ้ยเดินไปตั้งไกล
เดินไปตั้งไกลอยู่อยู่หน้าปากซอยเรานี่เอง
ของอร่อยอยู่ตรงนี้เอง
<laughs> อุตส่าห์เดินไปเป็นกิโลนะเนี่ยแต่มาเจอใกล้ๆอยู่หน้าโรงแรมเราเลยอร่อยมาก
ดวงเราสมพงกับแบบนี้
อืม
แสบบอแสบบอ
อืม
ไปให้สุดและหยุดที่
ร้อยโล
อ้วนแล้วรักไหม
อืมคือเก่า
ผ่อนว่าถ้ากินวังนึง
ฮ้อน ระวังนะ ระวังนะมันร้อนนะ เป่ากันเป่า
ดีนะถามก่อน
เป่าเป่าเป่า
เพราะมันอัดแน่นไปด้วยความรักของเรา
<laughs> เออ อื้อฮือ ร้อนไหม
แซ่บ
<laughs> ให้กี่คะแนน
เก้า
เฮ้ย นี่นะครับยอดมาก ใครมาเวียดนามนะต้องมาลองเลย
น้ำจิ้มก็เก้า
เออ เนี่ยชอบน้ำจิ้มมากเลยอันเนี้ยน้ำจิ้มอร่อย
ชอบอันนี้
พันเบคอนใช่ไหมดีดี
อืมอร่อย อันไหนอร่อยเอาฝั่งเอาไว้ฝั่งเรา
คือเนาะดาวเนาะ <laughs> อันไหนอร่อยเอาไว้ฝั่งเรานะถือว่าคุ้มนะราคานี้ อืม
เดี๋ยวคำนวณให้ดู
สามร้อยหกสิบบาทเออนี่นี่ นี่ได้เยอะ
กินสองคนนะ
ใช่ นี่ขนาดเรากินไปโอ้โห เยอะมากแล้วนะเนี่ยเนี่ยยังเหลือเต็มเลย
ตกคนละร้อยแปดสิบบาท
นี่ แล้วก็บวกกับตรงนี้อีกแล้วก็มีผักมี กิมจิ
มีเนยให้ด้วย
อืม อืม